สวัสดีครับ วันนี้ให้มาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มอีกองค์นะครับ ให้ดูหลักธรรมชาติของพระนะครับ อันดับแรก เนื้อความเก่า แต่ให้ดู เส้นแม่พิมพ์ก่อนนะครับบล็อกแม่พิมพ์ เส้นบังคับแม่พิมพ์หรือว่าเส้น บังคับตัดเนี่ย นะครับ เอกลักษณ์เลยนะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยต้องมีทุกองค์นะครับ วิ่งมากึ่งกลางระหว่างข้อศอกซ้ายเห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็จมหายไปเลยนะครับ วิ่งมาถึงกึ่งกลางก็จะจมหายนะครับ ต้องไม่เป็นเหลี่ยมเป็นสันนะฮะ ต้องเป็นแบบ เขาเรียกว่า เหลี่ยมคมไม่มีนะฮะ พระผ่านกาลเวลานาน ถ้าเหลี่ยมคมยังอยู่นี่ก็คือเป็นพระเพิ่งทำมาใหม่ เห็นไหมครับ แล้วก็ต้องมีรอยขยุกขยิก เห็นไหมครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์หรือเส้นบังคับตัดเนี่ยเห็นไหม แล้วก็วิ่งลงมานะครับ มาถึง ข้างล่างเลยนะครับของเส้นซุ้ม เห็นไหมครับ แล้วค่อยๆจมหายไป สังเกตดูนะฮะช่างพวก กลุ่มช่างของพระสมเด็จเนี่ย คล้ายๆกันนะครับ การทำบล็อกแม่พิมพ์ เห็นไหมครับ เส้นซุ้มของวัดระฆังนี้เลยจำไว้นะครับ จะล่ำหนา แล้วก็ จะม้วนตัว แล้วก็โยเห็นไหมครับ โยมาทางซ้ายมือขององค์พระเนี่ย อันนี้ผมให้ดูลักษณะของแม่พิมพ์ก่อนนะครับ โยมา แล้วเส้น ซุ้มพวกนี้นะฮะจะไม่เรียบตึงเห็นไหมครับ ต้องมีความหดเหี่ยว นะครับ แล้วขยุกขยิก แล้วแต่ที่จะเกิดตามจุดไหนขององค์พระนะครับ สวยงามครับแบบธรรมชาติ วิ่งมาถึงข้างล่างเห็นไหมครับ สวยงามครับตามแบบวัดระฆังเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูซอกแขนทั้งสองข้างก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ซอกแขนทั้งสองข้างก็จะลึก เนี่ย ซอกแขนด้านซ้ายมือขององค์พระเนี่ยส่วนมากจะเป็นลักษณะมุมแหลม เห็นไหมครับ มุมแหลมเข้าไปในซอกลึก ส่วนฝั่งด้านขวามือขององค์พระเนี่ยจะมน นะครับ โค้งมนสวยงาม แล้วเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมสังเกตหลายองค์นะครับ ไหล่ซ้ายขององค์พระเห็นไหมครับ จะบาง เหมือนช่างคนแกะเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะ เนี่ย ไหล่ขวาก็จะหนาเห็นไหมครับ ตะโค้ง สวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมดูประจำเลยนะครับ ในพระสมเด็จเนี่ย เห็นไหมครับ ปลายเท้า ของ องค์พระเนี่ยฮะ กับ ข้อศอกซ้ายนะครับ ส่วนมากเลยนะครับ หลายองค์ที่ผมสังเกตจะตรงกันเลยนะครับ ปลายเท้ากับ ปลายข้อศอกขององค์พระเนี่ย เห็นไหมครับ สังเกตให้ดีนะครับ เนี่ย เห็นไหม แล้ว สันฐานต่างๆพวกนี้นะครับ ต้องไม่เรียบตึงเห็นไหมครับ เนี่ยมีความหดเหี่ยว ตรงนู้นเล็กตรงนี้หนา เหมือนม้วนไปม้วนมาเห็นไหมครับ ถ้าเรียบตึงในผ้าใหม่ เห็นไหมครับเขาเรียกว่ามีรอยขยุกขยิก แล้วนี่เขาเรียกสันขวานเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย คล้ายๆกับโต๊ะหมู่บูชานั่นแหละครับเนี่ยเขาเรียกสันขวาน เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยสวยงามตามแบบธรรมชาติ ในพระสมเด็จเนี่ยต้องมีนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำ และนี่ก็คือเม็ดพระธาตุสีขาว เห็นไหมครับ มันต้องมีเลยนะครับ มีมากมีน้อยแล้วแต่พระองค์นั้นนะฮะ เนี่ย นะครับนี่ สวยงาม เนี่ยเม็ดแดงก็อยู่ในซอกเห็นไหมครับ ตรงปลายฐานนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เขาเรียกฐานหมอนนี่แหละครับเนี่ยตรงปลายฐานเม็ดแดง เนื้อของพระก็จะมีความเหี่ยวนะครับเหี่ยวย่น ส่วนผิวพระก็จะมันวาว เห็นไหมครับส่วนบนเนี่ยที่อยู่บน สูงสุดเนี่ยโดนสัมผัสบ่อยนิดนึงจะเกิดความมันวาว เห็นไหมครับเนื้อเนี่ยจะมีความมันวาว เพราะว่าเนื้อพระเนี่ยได้ผสมพวก น้ำมันต่างๆเพื่อรักษาเนื้อพระเนี่ย ไม่ให้มันแห้งกระด้างถ้าแห้งกระด้างก็ทำให้พระมันแตกหักง่าย อันนี้เป็นภูมิปัญญานะครับของคนสมัยโบราณ ทำให้รักษาเนื้อพระอยู่ได้นาน เห็นไหมครับพื้นผนังเนี่ย ไม่ค่อยได้สัมผัสเลยนะครับเห็นไหมฮะ ฝ้าก็จะเกิด เนี่ยฮะ ฝ้า ขาวๆนวลๆเห็นไหมครับ เนี่ย บางองค์ก็ตกผลึกเลยนะครับ แต่องค์นี้ มีน้อยหน่อยนะครับ แต่เป็นฝ้านวลๆขาวๆเห็นไหมครับตามพื้นผนังพระ ส่วนที่ไม่ได้สัมผัส ส่วนที่นูนขึ้นมาเนี่ยได้สัมผัสบ่อยก็จะเกิดความมันวาว เห็นไหมตามเศียรพระเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดขาว หรือก็เรียกอย่างก็เม็ดพระธาตุ แต่ผมได้ศึกษาเนี่ย เกิดจากสายแร่นะครับ เลยตกผลึกเป็นก้อนสีขาว สายแร่พวกนี้ก็มีส่วนผสมมาจาก เนื้อปูนนี่แหละครับ เนี่ย แล้วสังเกตอีกอย่างนะครับ เห็นไหมครับตามหน้าอกขององค์พระสันฐานวงแขน เห็นไหมครับจะมีเนื้องอกเม็ดเล็กๆเห็นไหมครับ นี่การงอกของปูนเปลือกหอยเนี่ยจะมีการงอกการหดการเหี่ยวการเกิดธรรมชาติตลอดเวลา ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ถ้าทำมาจากพวก ปูนที่ไม่ใช่ปูนเปลือกหอยเนี่ย เนื้อพระจะไม่มีการงอกการเกิดลักษณะนี้นะครับ เพราะมันมีวันณะเดียว จะมีเม็ดนู้นโผล่เม็ดนี้โผล่ออกมาเป็นธรรมชาติมาก ทำไมเขาถึงบอกว่าพระสมเด็จยิ่งส่องยิ่งซึ้ง ถ้าท่านมีองค์จริงนะ ท่านลองส่องดูได้ มันซึ้งฮะส่องแล้วเราก็อยากส่องมันอีกคือมันมีอะไรข้างในให้เราได้ดู เยอะแยะไปหมดนะครับ เขาเรียกหลากหลายในเนื้อพระ ถ้าพระปลอมครับ ส่องครั้งเดียวฮะเราไม่รู้ว่าจะดูอะไรในองค์พระ ถ้าพระแท้เนี่ยเราดูเนี่ย มันยิ่งดูมันก็ยิ่งเห็นอะไรข้างในเยอะแยะไปหมดนะครับ ไปดูด้านหลังนิดนึงนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ฮะ อันนี้ น่าจะพวก มวลสารต่างๆหรือ อะไรเนี่ยก็ผมก็ไม่แน่ใจฮะจะยุบตัวนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับธรรมชาติฮะ รอยปริเล็กเล็กน้อยๆความหดเหี่ยวของผิวพระ นะครับ ดูเป็นแบบธรรมชาติ เนี่ย เม็ดพระธาตุก็เกิดขึ้นแล้วแต่นะครับ คือไม่จำกัดว่าจะเกิดอยู่ตรงไหนหลุมบ่อ เห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อผมเด็ดหลากหลายจริงๆครับผมบอกตรงนะครับ ความเหี่ยวของพระ ผมเอามาให้ดูหลายๆเนื้อเนี่ยเพราะผม สะสมไว้นานนะครับ เลยอยากเอามาเผยแพร่ให้ คนที่เขาไม่รู้ได้รู้นะครับ แล้วก็จะไปหลงเชื่อพวกบางกลุ่มที่เขาเล่นหาซื้อพระกัน เล่นเฉพาะเนื้อเฉพาะกลุ่ม และพระที่ท่านสมเด็จโตสร้างไว้เนี่ย ทิ้งหมด ทุกคนก็จะไม่มีพระสมเด็จที่ท่านสมเด็จโตไว้ครอบครองกันนะครับ ผมก็เลยอยากให้เอามา ศึกษาดู นะครับให้ดูหลักธรรมชาติเนื้อในของพระให้ได้ นะครับ เห็นไหมครับพวกมวลสารต่างๆเห็นไหมครับ ยิ่งดูยิ่งซึ้งครับ เนี่ย แล้วหลักธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับ รอยปีด้านข้างเนี่ยนะ กาลเวลานะครับ ต้องผ่านกาลเวลาถึงจะเกิดลักษณะหลุมบ่อหรือรอยปริพวกนี้ พระใหม่มันผ่านกาลเวลามาไม่ได้นะครับเกิดรอยปริแยก ลักษณะนี้ หลุมบ่อ ทำไม่ได้ฮะ จริงๆหลักด้วยนะครับ ด้านข้างขององค์พระเนี่ย เป็นสิ่งที่ว่าจะดูได้เลยว่าพระแท้หรือไม่แท้เนี่ย ถ้าลองหยิบพระใหม่ๆ แล้วก็มาดูกับพระของผมลองเปรียบเทียบกันดู นะครับหลุมบ่อรอยปริพวกนี้นะครับ ความหดเหี่ยว นะครับ มันต้องใช้เวลานานครับเป็นร้อยกว่าปี แล้วรอยปีแยกของพระเก่าเนี่ยจะใหญ่กว่า พระใหม่ๆที่มีรอยปีแยก นะครับ เพราะพวกนี้ต้องใช้เวลานาน นะครับ โอเคนะครับให้รับชมแค่นี้ล่ะครับ